กระทะนอนสติ๊กเพื่อสุขภาพดินญี่ปุ่น อายุการใช้งานยาวนานถึง 100 ปี แม่บ้านญี่ปุ่นตะคอก ซื้อหนึ่งแม้ว่าคุณจะไม่กินหรือดื่ม ไม่เหนียวเหนอะหนะ ดินเหนียวธรรมชาติ อุดมด้วยแร่ธาตุ ไม่เคลือบผิว ยิ่งใช้ยิ่งไม่เหนียวเหนอะหนะ คนงานเผาทั้งกลางวันและกลางคืน 7 วันทำหนึ่งหม้อได้ ปรุงตุ๋นและทอดในหม้อเดียว
เมื่อคุณมีหม้อปรุงอาหารแบบขัดทราย คุณสามารถกินหมูดงโปได้ตอน 8 โมง กินซุปบะหมี่กุ้งตอน 9 โมง กินหม้อไก่ฉงชิ่งตอน 10 โมง กินเนื้อหำช้อยก่อนตุ๋นตอน 11 โมง กินซุปซี่โครงหมูตอน 12.00 น. กุ้งและตีนไก่ตุ๋นตอน 13.00 น. กินหม้อทะเลตอน 14.00 น. กินหม้อปลาปาหลงเวลา 15 นาฬิกา กินเนื้อปลาจิตอน 16.00 น. กินหม้อเนื้อมะเขือเทศตอน 17.00 น. กินปูรสเผ็ดตอน 18.00 น. ดื่มซุปปลาคาร์ฟไม้กางเขนตอน 19.00 น. ช่างเป็นวันที่มีสีสันจริงๆ